สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ด นึ่งปลาบู่ครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆครับ เมื่อเฮ็ดปลาบู่เสร็จผ่าหลังเรียบร้อยก็ใส่เครื่องปรุงตามที่ชอบครับ ใส่หม้อนึ่งครับ เปิดไฟนึ่งนี่แหละครับ พอใกล้สุกแล้วก็เอาผักนะครับ ใส่ผัก ที่ต้องการนะครับนึ่งรวม นำกันไปครับ อยู่บ้านก็มีผักผงชูรสนะครับ ใบผักอีตู่ แล้วก็อีกหลายๆอย่างครับผม นะครับ นี่แหละครับนึ่งเสร็จแล้วครับ นึ่งเสร็จแล้วก็จัดใส่จานครับ มาเบิ่งหน้าตาครับว่าดีน่ากินน่าแซ่บขนาดใด
นึ่งปลาบู่สงสารแต่
ผักอาจจะ
อาศัยอยู่
นึ่งโดนไปหน่อยครับ ก็สินุ่มๆครับ
กำพร้า
แล้วแต่คนมักเลยครับ นี่แหละครับ หน้าตาของ ปลาบู่นึ่งครับน่ากินครับ หน้าตาน่ากินขนาด พี่น้องเด้อมากินนึ่งปลาบู่นำกันครับ นี่แหละครับ กินนึ่งปลาบู่ครับ
นึ่งปลาบู่